สวัสดีค่ะ พบกับทีมนิทานหรรษาค่ะครูเปิ้ลค่ะ
ครูเอมมี่ค่ะ
ค่ะเด็กๆคะทุกสัปดาห์นะคะ คุณครูจะมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมค่ะ และท้ายเรื่องนะคะจะมีให้เด็กๆตอบคำถามด้วยค่ะ
เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามแล้วส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอนิทานเรื่อง เพื่อนที่ดีที่สุด ณ แม่น้ำสายหนึ่ง มีเต่าอาศัยอยู่ และมีต้นไม้ใหญ่มีโพรงที่กระต่ายอาศัยอยู่ เจ้าเต่าและกระต่ายจะออกมาเล่นทุกวัน เต่าชอบออกเล่นตากแดดเสมอ ส่วนกระต่ายก็เพลิดเพลินกับหญ้าเขียวที่แม่น้ำ พวกเขาเจอกันทุกวันจนเป็นเพื่อนสนิทกัน วันหนึ่ง หมาป่าผ่านมาเห็นเจ้าเต่าและกระต่าย โอ้ทำไมเจ้ากระต่ายมันช่างน่ารัก แต่เต่าทำไมอ้วนเช่นนี้ ถ้าฉันจับมันกินคงอร่อยน่าดู ฉันจะจับมันทั้งสองตัวได้อย่างไรนะ ต้องจับให้อีกตัวไม่รู้ แต่ในวันนั้น เต่าปวดท้อง จึงร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด โอยโอยปวดท้อง โอยโอยและหลับตากลิ้งไปกลิ้งมา หมาป่าเตรียมถุงมา เจ้าเต่าก็กลิ้งเข้าไปในถุง หมาป่าจึงมัดปากถุง และแบก กลับบ้านของมันที่หุบเขา เมื่อกระต่ายกลับมาพร้อมกับยาแล้วพบว่าเพื่อนของเขาไม่อยู่แล้ว โอ้ เพื่อนของฉันไปอยู่ไหน และเจ้ากระต่ายก็เหลือบไปเห็นหมาป่ากำลังแบกถุงที่มีเจ้าเต่าไปบ้านของมันที่หุบเขา กระต่ายจึงล่วงหน้า และไปดักรอหมาป่าระหว่างทางกลับบ้าน เจ้ากระต่ายแกล้งทำเป็นสลบ หมาป่าเดินมาอย่างมีความสุข แล้วเดินมาเห็นกระต่ายที่นอนสลบอยู่ จึงรีบเดินเอาถุงที่มีเต่าไปเก็บไว้ในถ้ำ แล้วเดินกลับมาเพื่อที่จะมาจับกระต่ายไปทำเป็นอาหารเย็น แต่พอมาถึงก็ไม่เจอกระต่ายเสียแล้ว เจ้ากระต่ายรีบมาช่วยเจ้าเต่า แล้วเอาผึ้งที่อยู่ในถ้ำใส่ไปในถุงแทน แล้วมัดปากถุงให้เรียบร้อย กระต่ายกับเต่าต่างพากันไปหลบหลังพุ่มไม้ พอหมาป่ากลับมาถึง รีบมาที่ถุงทันที แล้วก็พูดออกมาว่า เออ ไม่ได้กระต่ายไม่เป็นไร ฉันยังมีเต่าเอาไว้เป็นอาหารเย็น แต่พอหมาป่าเปิดปากถุงออกมา ด้วยความตะกะอยากกินเต่า ผึ้งจึงบินออกมาต่อยที่จมูก ปาก หลังตัวของหมาป่า หมาป่าวิ่งหนีผึ้งลงไปในแม่น้ำ กระต่ายกับเต่าเห็นเหตุการณ์ตลกทั้งหมด เต่าจึงหัวเราะ เต่าหัวเราะท้องของเต่าก็เริ่มหายปวด เต่าและกระต่ายก็เดินจากไปอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ เป็นไงคะ ต้องเป็นเด็กดีนะคะ มีเพื่อนต้องรักเพื่อนใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
นิทานเรื่องเพื่อนที่ดีที่สุด สนุกใช่ไหมคะครูกุ้งก็มีคำถามมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกเช่นเคยค่ะ ข้อที่1ค่ะ มีตัวละครกี่ตัวคะ และมีอะไรบ้าง ข้อที่2เจ้าหมาจิ้งจอกใช้อุปกรณ์อะไรในการจับเต่าน้อย ข้อที่3เจ้าหมาจิ้งจอกโดนสัตว์อะไรทำร้าย อย่าลืมรีบส่งคำตอบมาให้ครูกุ้งด่วนเลยนะคะครูกุ้งรอเด็กๆอยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ